I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world.
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมแอดวินนะครับ อ่าวันนี้มีมังงะนะครับของค่าย Siamintercomic อันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ เริ่มต้นที่เล่มหนึ่งนะครับ ชื่อเรื่อง The Ride-On King อ่าหรือที่นั่งของราชา ก็เป็นเกี่ยวกับอ่าอเล็กซานเดอร์โปตินอฟนะครับ เป็น เป็นเขาเรียกอะไร ประธานาธิบดีครับ ของประเทศเปอร์เซียนี่อันเนี้ย จะเห็นเบ้าหน้าก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครเนาะอืม ก็เปอร์ตินอฟเนี่ย ตัวเขาเองเป็นคนที่คลั่งไคล้ในการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การได้ขี่อ่ะ ตัวเขาเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการได้ขี่รถซูเปอร์ไบค์รถสปอร์ตเครื่องบินเขาได้ลองขับมาหมดละ แม้แต่เสือเขาก็ได้ขับมาแล้ว เออ ได้ขี่มาแล้ว ได้ลองขี่มาแล้ว จนวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากจะขี่อะไรที่มันท้าทายกว่านี้ ซึ่งตัวเขาเองก็มีความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยถ้าฉันมีโอกาสได้ ได้ไปนั่งขี่บนจรวดเนี่ยได้ไปจรวดไปนอกโลกเนี่ยตอนมีชีวิตก็ดีเหมือนกัน แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับอ่าเหมือนหน้าปกอย่างหน้าปกเราเห็นใช่ไหมครับว่า อ่าตัวตัวหน้าปกเนี่ยก็เป็นสัตว์ในเทพนิยายนะครับเออ ใช่ไหม เออความที่มันแปลกประหลาดคือเอาคนที่หน้าตาเราก็รู้ว่าใครเนี่ย ได้ไปต่างโลกและที่สำคัญเขาเป็นคนคลั่งไคล้อยากได้ขี่เออเขาก็ได้ไปต่างโลกแล้วด้วยความที่สเกลของเขาเนี่ย มันเวอร์วังอลังการอะตอนแรกผมมีความว่าเรื่องนี้ไม่ ไม่น่าไม่น่าจะไปต่อนะแต่พออ่านไปแปลกแปลกใจเหมือนกันพอได้อ่านอ่านไปท้ายๆปุ๊บเฮ้ยมันน่าสนใจเหมือนกันทีนี้ก็เดี๋ยวขอลองลองได้อ่านไปเรื่อยๆทีเนี้ยเดี๋ยวเข้ามาสู่การรีวิวถามว่าตัวเรื่องนี้น่าสนใจไหม บอกเลยว่าน่าสนใจครับน่าสนใจตรงที่ว่า อ่าดูจากปกลายเส้นเนี่ยถือว่าสวยเลยเนื้อเรื่อง ก็เหมือนที่บอกครับตัวเอกของเราเนี่ยคลั่งไคล้ในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นขี่อะไรก็แล้วแต่พอได้ไปต่างโลกก็จะไปเจอสัตว์ในเทพนิยายไม่ว่าจะเป็น มังกร เป็นกิฟฟอนนะครับเป็นอะไรอีกมากมายอ่ะแม้แต่ตัวที่แบบคล้ายโจโกโบใน Final Fantasy ก็มี อ่าพอเขาได้ลองขี่ปุ๊บเฮ้ยมันมีความแปลกใหม่ในการการได้ขี่และที่สำคัญคือ เขามีพลังอ่ะ อืมมีพลังที่ไม่น่ามีพลังอ่ะเพราะจากที่เราดูคือเขาน่าจะมีแค่กายเนี้ยมีพลังกายสูงแต่พอดีเขาได้แบบลองฝึกฝนด้านจิตใจมาเขามีพลังเวทที่สุดยอดมากเหมือนกันซึ่งยังไงก็ให้แนะนำไปอ่านนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัวรูปเล่มภายนอกกันก่อน อ่ารูปเล่มภายนอกนะครับ นะตามสไตล์ครับ Siamintercomic ถามว่า พิมพ์ดีไหมผมถือว่าพิมพ์ดีนะครับก็กระดาษน่าจะเป็นแบบเดียวกับดาบพิฆาตอสูรเล่มยี่สิบสองนะครับ ก็ ก็ยังมีความขาวขาวดีขาวดีแอบ ก็เขาเรียกว่าพิมพ์แบบใหม่แล้วกันดูปกข้างในนะครับอันนี้ก็จริงๆก็ มีการ สะท้อนเงินเงินนะครับมีความเงา เดี๋ยวนี้เป็นพิมพ์ใหม่ก็จะเป็นแนวนี้หมดละ นี่ปกในนะครับ นี่ครับ มาดูลายเส้นข้างในลายเส้นดีนะครับจริงๆผมว่าดิจิตอลน่าจะสวยกว่านี้เนาะ อืมนี่ดูครับลายเส้นคมนะคมไหมคมกริบอืมอเล็กซานเดอร์เปอร์ตินอฟ ประธานาธิบดีตลอดชีพของ สาธารณรัฐเปอร์เซียแต่เราก็น่าจะรู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นเปอร์เซียนะ <laughs> เออเนี่ย ไปต่างโลกดูมังกรดูลายเส้นมังกร สวยนะสวยนะ โดยรวมโอเคเลยนะตัวละครผู้หญิงก็เนื้อเรื่องน่าติดตามดีนะครับก็เป็นความแปลกใหม่ดี มีความแปลกใหม่ดี ก็จริงๆผมว่าเรื่องนี้ในบ้านเรามีคนได้ได้เคยลองอ่านเถื่อนมาบ้างละ ก็รู้สึกแปลกใหม่เออถ้าพูดถึงก็พูดกันตรงๆแล้วก็ปูตินไปต่างโลกเปอร์ตินอฟเปอร์ตินอฟแล้วกันปูตินมันเป็นบุคคลมีตัวตนจริงนะเดี๋ยวโดนฟ้องเอา เออปูตินอฟไปต่างโลกอยากไปลองความท้าทายด้วยการไป ขี่อะไรแปลกๆเออไปขี่สัตว์ในเทพนิยาย เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าติดตามก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นยังไงก็น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องที่เก็บแต่ทีนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเก็บ จะเก็บเป็นรูปเล่มหรือจะเป็นดิจิตอลดีเพราะว่ารูปเล่มก็มันก็ยังมี ดูอีกรอบนึงก็มันก็ยังมีความดำๆของมันนิดนึงนะทีนี้ดูในกล้องมันก็เงาอ่ะแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันก็แบบดำๆเลยๆนิดนึง แต่ถ้าเป็นดิจิตอลผมว่ามัน มันสกรีนกรีนสวยกว่านี้อืม ถามผมว่าใครชอบแนวต่างโลกเออแล้วก็ใครชอบตัวเปอร์ตินอฟเนี่ยลายเส้นอย่างเงี้ยดูเถื่อนๆดีแล้วก็ตัวตัวละครผู้หญิงน่ารักอืมผมแนะนำครับอีกหนึ่งเรื่องที่ที่น่าสนใจซึ่งปัจจุบันมีสองเล่มละแต่พอดีร้านที่ผมไปซื้อมาเนี่ยมันมีแค่เล่มหนึ่งอืมผมไม่ได้สั่งออนไลน์ เออผมก็มีเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แต่รีวิวยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้รีวิวเพราะจริงๆเขาออกมาคู่กันก็ อ่า The Right Right on the King เนี่ยก็มีหนึ่งสองนะครับแล้วก็เรื่องนี้เหมือนกันครับ อืมอะไรนะ Go Rooster เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เรื่องนี้ถ้าได้ได้อ่านแล้วเดี๋ยวรีวิวนะครับอืม ก็เดี๋ยวยังไงคือ ใครชอบนะครับต่างโลกคือชื่นชอบกับความท้าทายเสน่ห์ของลูกผู้ชายก็คือการได้ขับขี่อะไรที่มีความตื่นเต้น มีความร้อนแรงมีความเท่เรื่องนี้สำหรับคนเท่ๆควรอ่านครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องของเราอาหลันฮาเกียนเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ